ธงชาติไทยนะครับ เชิญครับ
รวมไปถึงยุครัตนโกสินทร์ในสมัยของพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช พระองค์ทรงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นำรูปจักรสีขาวอันเป็นเครื่องหมายแห่งพระบรมราชจักรีวงศ์วางไว้กลางผ้าผืนสีแดงสำหรับชักขึ้นในเรือคำสั่งหลวงส่วนเรือของราษฎรนั้นยังคงให้ใช้ธงแดงเกลี้ยงตามเดิมซึ่งถือว่าธงราชสมภารถึงสามชั้นด้วยกัน คือพระยาเสวตกุญชรพระยาเสวตไอยราและพระยาเสวตคชลักษณ์ ซึ่งในเวลาต่อมา ในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวนั้น ทรงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ใช้ธงช้างเผือกปล่อยหรือธงช้างเผือกเปล่ามาเป็นธงชาติ โดยได้มีหลักฐานสำคัญจากนักเดินเรือทั่วโลกว่า ที่ปราศจากวงจักรบนผ้าพื้นสีแดงเป็นธงชาติสยามสำหรับใช้ชักบนเรือของสามัญชนทั่วไปแล้ว ซึ่งหลักฐานสำคัญที่แสดงการใช้ธงช้างเผือกเป็นธงชาติสยามที่เก่าแก่ที่สุด และได้รับการยอมรับในสมาคมธงนานาชาติคือ งานพิมพ์ของแองดิโวบูชง Pavillon et Locale des Principales Puissances du Globe ตรงกับพุทธศักราช 2380 สืบเนื่องมาถึงรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เรือของราษฎรทั่วไป สามารถใช้ธงช้างเผือกปล่อยหรือธงช้างเผือกเปล่าเป็นสัญลักษณ์ธงชาติสยามเหมือนอย่างเดิมได้ จวบจนถึงในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ตราพระราชบัญญัติว่าด้วยแบบอย่างธงสยามรัตนโกสินทร์ศก110ขึ้นเป็นพระราชบัญญัติธงฉบับแรกของประเทศไทย และในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้ทรงเล็งเห็นถึงปัญหาของการใช้ธงช้างเผือกที่ผ่านมา และการที่ประชาชนทั่วไปจัดทำหรือวาดรูปช้างเผือกบนธงชาติสยามนั้นมีความหลากหลายไม่สง่างามไม่สมเกียรติจึงเห็นสมควรแก้ไข และให้มีการยกเลิกการใช้ธงช้างเผือกปล่อยหรือธงช้างเผือกเปล่าและเปลี่ยนมาใช้ธงแดงขาวห้าริ้วหรือชื่ออย่างเป็นทางการที่ได้พระราชบัญญัติไว้ในพระราชบัญญัติธงรัตนโกสินทร์ศก129ว่าธงคาไผเป็นธงชาติสยามสำหรับให้ประชาชนได้ใช้ชักพร้อมกัน คือวันที่ 21 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2459 จนกระทั่งสยามได้ประกาศเข้าร่วมสงครามโลกครั้งที่หนึ่งเมื่อวันที่ 22 กรกฎาคม พุทธศักราช 2460 จึงเป็นเหตุให้พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวได้มีพระราชวินิจฉัยแก้ไขธงชาติใหม่อีกครั้ง โดยทรงเพิ่มสีน้ำเงินแก่แทนที่สีแดงบริเวณแถบกลางของธงแดงขาว5ริ้ว เพื่อให้เป็นสามสีดังเช่นธงชาติของประเทศมหาอำนาจที่เป็นสัมพันธมิตรกับสยาม และอีกประการหนึ่งสีน้ำเงินยังเป็นสีอันเป็นสิริแก่พระชนมวารนับว่าเป็นสีเครื่องหมายเฉพาะพระองค์ด้วย โดยได้พระราชทานนามธงชาติแบบใหม่นี้ว่า ธงไตรรงค์ ซึ่งมีการประกาศอยู่ในมาตราที่ 3 แห่งพระราชบัญญัติแก้ไขพระราชบัญญัติธงพุทธศักราช 2460 โดยนับเป็นส่วนหนึ่งของพระราชบัญญัติธงรัตนโกสินทร์ศก 129 ออกประกาศเมื่อวันที่ 28 กันยายน พุทธศักราช 2460
ธงชาติและเพลงชาติไทย เป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติ ด้วยความภาคภูมิใจในเอกราช และความเสียสละของบรรพบุรุษไทย
เคารพธงชาติรวมตรง